ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ไล่มองมื้อนี้ บ่ได้มาซิดเบ็ดได้มื้อนี้มาไล่มอง ไล่มองกับมองต่อใหม่พี่น้องต่อใหม่สักไปแล้ว เลยมาลองมองใหม่นะมันสิหมานบ่มองใหม่ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อมองกันนี่ดิ3 เซนครึ่งนี่แหละพี่น้องมองก็ได้ มอง3 เซนครึ่งสองตอน มัดต่อกันเลยเอาแบบยาวๆพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องลองมาดูเอาน้ำมูนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาน้ำท่าจอดเหือนี่แหละซะก่อนลองมึงเจ้าบาทซะก่อนมองนี่ ทดสอบมันก่อนพี่น้องเอ้ย ไป เอานี่ละ มัดก่อน มัดใส่หินนี่ละเลย <laughs> เอา เฮ้ยพี่น้องลองมึงดู มองใหม่มือนี่ มานบ่หรือจังใดมองใหม่นี่ ต่อแล้วไม่ไหม มองก็ได้ นั่น3 เส้นครึ่ง ต่อไว้สองตอน ซื้อมาเป็นมัดมาต่อเอาพี่น้องเลย คันซื้อมา สำเร็จโลดวัดโอ้ยบ่ไหวสั้น มองบ่ยาว เอาปีนซะ ไปดอกน้ำบ่เลิกแถวนี้ มา รูบาทนี่ นั่นปลาขาว โอ้ ปลาขาวพี่น้องอันนี้ก็ได้ ปลาขาว เอา นี่ก็ปลาขาว เอา โอ้ปลาเก่งนี่เก่งน้อย นี่ดิ พี่ดาพี่ดาพี่ดาไปไทย พูดก่อนพี่น้องเอ้ย ไปไทย ไปแม่หยังน้อ ปลาเป้าก็มี ปลากาตัวนี้ก่อน เอา โอ้ปลาเป้าปลากดก็มีบาทนี่ กดได้ไหนน้อ ปลาเป้า <laughs> เอาพี่น้อง ปลากดแล้วบาทนี่ นั่น ปลากด เฮ้ย โอ้ปลากดเอาปลากดก่อน เฮ้ย โอ้กดใหญ่ นั่น ปลากด ปลากานี่ก็ ปลาขาวโอ้พี่ โอ้ปลากดก่อนพี่น้อง ปลากดก่อนปลากดก่อน กดจังใดละบาทนี่ รูมได้บ่ โอ้ลม สาเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายังแพงมองใหม่อยู่ ฉันมองเก่านี่หอยดึงแล้วนี่ นี่ดิปรากฏ เอา นี่ล่ะ อันนี้ก็ได้ ปากกา ปากกา นี่ปลาขาวอันนี้ เอา นี่ เห็นแล้ว ปลาขาว เนี่ย โอ้ปลากดโอ้บ่เห็นเนาะ โอ้ หนา คือดอก รุ่นนี่ คุณอ่ะ บักใหญ่เลยบานนี่ เนี่ย ปลายังไงนะ ปลาขาวบ่ โอ้ โอ้ โอ้หิน กูระ เอา ปลาคูลามพี่น้องเอ้ยปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อน กูน่ะ ปลากา พี่ปลาขาว นี่อันนี้ พี่ละปลาขาว พี่ละ ปลาขาว พี่ละ <laughs> โอ้ ใกล้ฝั่งเนาะ มันใกล้ฝั่งเนาะ เอา พี่ละปลาขาวพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ใครอยู่แบบนี้ คือสีแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้หยานี่ โอ้ปลาขับของครับนี่ ปลาอีไทย โอ้โอ้โอ้มันยังอันนี้มันยังอันนี้ ไม่เอาก่อนไม่เอาก่อน ได้ ปลาตัวหญ้านี่ ปลาขาว ปลากาโอ้ยคือมีแต่ปลากาที่ละมง อยู่น้ำหิน ปลากา โอ้ปลากาเอา ปลาก็เอาแล้ววะ <laughs> โอ้โหไทย ไล่มองน้องวุ่นๆมาเลยผู้ป่าน เมื่อหลายลำเด้ บ่เป็น10 ลำบ่เฮ้ย โอ้มาหลายลำอุ้ยไปแล้วตัวนึงเอา ปุ่มนี่พี่น้อง พูดอะ เอา แล้วแรงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาอีไทย เอา โอ้ <laughs> โอ้ปลาอีไทย เอา โอ้ กดได้บาท กดแล้วพี่น้องบาทนี้ก็ได้ นี่ โอ้ อ๋อโทษไทยไล่มองเหือหลายลำขนาดเลย กำลัง วุ่นวุ่นมาพี่น้องเลย ปรากฏ เอา ไปเรื่อยๆ โอ้ลม คุณอ่ะ ลา อ๋อถูกไหม โอ้ ปรากฏเอา อ๋อถูกประกอบกัดหางแล้ว ถึง แล้วเฮ้ย ปรากฏเนาะ นี่ เนาะ โอ้ บาด โอ้ปลากุหลาบ เฮ้ย โอ้ น้ำไหล อีไอ้ ปลาขาว เอา ปลาขาวเอา ไปนับ ปลากา ปลากา เฮ้ย โอ้ปลากดบาด ปลากดเลยอีกแล้ว ปลากดปลากด กดก่อน ปลากด เฮ้ย โอ้ น่ะ โอ้ลุกไปน้ำเอา ไปพี่น้อง บาทนี้มาเมื่อพี่น้องเอ้ย พออยากพอกินอยู่ดอกปลากระไดใครอยู่ มองใหม่กับพ่อหมานอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใครแน่อยู่ นี่ดิปลากระไดพี่น้อง ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ดิ ปลากดก็ได้ตู้ได้หลายอยู่ได้ปลากดพี่น้องมือนี้ นั่นมามือแรกเอามองมาทดสอบพี่น้องเอ้ย ต่อมองแล้วก็เอามาลองเบิ่งนี่ดิ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย พอกินแล้วละซ้ำนี่โอเคแล้ว ใช้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ป่า กดปลาขาวคูลาม ปลาอีไทย โอ้มีทุกชนิดพี่น้องเอ้ย ปลา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ